เอ๊บอ่ะ
โอ้
อืม ขึ้นได้น้องไหมขึ้นได้ เอาขึ้นได้ น้องไหมนั่งข้างในนั่นเนอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดประตู เออ <laughs> อ้าว นั่งข้างในนะเดี๋ยวจะปิดประตูพ่ออาร์ตจะไปแล้วพ่ออาร์ตจะขับรถไปแล้ว
เอานั่งยังไงขึ้นอีก ไปอยู่ข้างในได้ยังไงนะ
มาอยู่ข้างใน
อ๋อเราขึ้นหน่อยสิ
เฮ้
โอ้ใช่อย่างนี้เลยเหรอ
เอาเอาเอา เข้าไปอยู่ข้างในนะ ยืนเลยเออนั่น
โทรศัพท์ไปไหนก่อนที่หาติ้วนะ
อะไรยัง
โทรศัพท์อ่ะ
น้ำมาอยู่
ติ้วกระเป๋านะ
น้ำมาอยู่ข้างบนสูงสูง
อยู่ จักนะตัวนะ
เก่งจังเลย
แล้วพอน้ำมาอยู่ข้างบนสูงสูง
ปีนขึ้นไปสูงสูงปีนขึ้นไปได้
เดินรองเท้าแม่เก็บก่อน
ไหมปีนขึ้นไปเองยายมันปีนขึ้นรถเองได้แล้วนะ
อ้าว อย่าลืมไก่ทอดพ่อครับ มือละจ่อยโทรมา
ขี่คอพ่อสิ ขี่คอพ่ออะไร
อ่ะลงมาไหม ลงเองนะเดี๋ยวไปนั่งข้างในรถกัน มันเป็นที่เก็บของเนาะลูกเนาะ อ่าน้องลงเองได้พ่อ
ที่
อ่ะตบมือให้ อ่ะไหมตบมือ
ว่าแต่
ไว้
ที่ไปทาง
อ๋อเป็นที่เป็นทาง
โอเก็บไว้เป็นที่เป็นทางโอ้โห
แล้วyaimaiแล้วไปรอกับตานะเดี๋ยวพ่อปิดรถก่อนนะ พ่อปิด ปิดได้ไหม
อุ๊ยอุ๊ยวิ่งมาเลยลูกวิ่งมาหาแม่แล้ว
ทำหน้าทำเลย
เช้าหนูไม่ได้แอ่ใช่ไหม
ยังเลย
เอานี่ไปต้อยก่อนก่อนไม่แอ่มันขี้หยา
ขึ้นไม่ได้แล้วนะลูก
อ้าว ป้า กันแล้ว